สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับยี่หวาอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวของเล่น Under the Star นะคะเราไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรในกล่องนี้ ไม่หนัก โอ้ก็หนักอยู่นะคะ มาแกะกัน ว้าว มีใบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ อันนี้คือสติกเกอร์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันประกอบนะคะ และนี่คือมือค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจาะรูดาวกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย ชึบ โอ้ย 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 โอเค เราจะให้ดูผลงานที่เราสร้างมานะคะ ตอนนี้เราต่อกันเสร็จแล้วนะคะ โคมไฟนั่นเองค่ะ นี่คือโคมไฟ เดี๋ยวเราไปต่ออย่างอื่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นลูกโลกพระอาทิตย์และดวงจันทร์กันนะคะ เราก็ทำเสร็จกันหมดแล้วนะคะแต่ทำแค่ ของเล่นเกี่ยวกับดวงดาวค่ะ อันนี้คือระบบสุริยะนะคะ นี่ไง อันนี้โลก อันนี้ดวงจันทร์ อันนี้คือวงโคจรนะคะ เกิดเหตุอุกกาบาตอุกกาบาตอันนี้คือ คืออะไรอ่ะ อันนี้คือตัววัดองศาดวงดาวค่ะ แล้วส่งไปที่ดวงดาว แล้วก็ ดูองศานะคะ อันนี้คือกล่องโคมไฟดาวกันนะคะ เสียบการ์ดเข้าไปนะคะ และนี่ก็คือโคมไฟดวงดาวนะคะ แล้วเราก็ต่อของเล่นเกี่ยวกับดวงดาวเสร็จแล้วนะคะ เอ็น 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 ถ้าใครสนใจ search ว่า mideerthailand ได้เลยค่ะ และหนูก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปดวงดาวก่อนนะ